ไม่ใช่ว่ากระทะแบบไหนก็ทำได้นะคะ ทอดหมูแบบไม่ใช้ไฟอย่างนี้นะ ทุกคนค่ะ ต้องเป็นกระทะเหล็กเท่านั้นนะ เพราะว่ากระทะเหล็กเนี่ยเขาจะเก็บความร้อนอมความร้อนได้ดีมากๆนะคะ ยิ่งกระทะเหล็กที่มีความหนาแบบนี้นะ เห็นปะ ทอดหมูนะคะ แป๊บเดียวเดี๋ยวสุกนะทุกคน แล้วไม่ใช้ไฟด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ เวลาทำอาหารเนี่ยก็ร้อนเร็วอีกต่างหากนะคะ มันกระจายความร้อนได้ดีมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญนะ กระทะเหล็กเขาจะมีความทนค่ะ แข็งแรงนะคะ อันนี้เนี่ยสามารถใช้งานหนักๆได้เลย อยู่ยาวๆได้ค่ะ 3-4 ปีนะ ใครดูแลดีเนี่ยก็โอ้โห นู่นน่ะ 5-6 ปีขึ้นไปได้เลยนะคะ ใช้กับเตาแก๊สหรือเตาแม่เหล็กไฟฟ้าก็ได้นะคะ และอย่างที่บอกเห็นปะ เนี่ยหนูไม่ใช้ไฟนะคะ แต่ก็ทอดหมูได้สบายๆแบบนี้เลยนะคะ ทำให้เวลาทำอาหารเนี่ยมันจะไม่เปลืองแก๊สนะคะ แล้วก็ไม่เปลืองน้ำมันของเราด้วยเนาะ ไม่ถึงนาทีหมูเนี่ยใกล้สุกแล้วนะคะ อยากให้ลองเอาไปใช้กันจริงๆ ใครอยากได้กระทะเดี่ยวๆ หรือว่ากระทะพร้อมฝาเนี่ย เราก็มีโปรโมชั่นพิเศษให้ เอาไปใช้ทำอาหารกันได้เลยค่ะ ถ้าใครสนใจเนี่ยอยากลองเอาไปใช้นะคะ เดี๋ยวแปะพิกัดไว้ให้ที่ตะกร้าเหลือง ราคาพิเศษจิ้มได้เลยค่ะ